พอคัดถึง ห้า เรื่องที่จะเป็นนอมินีก็ไม่ติดถามว่ารู้สึกเสียใจไหมเนี่ยก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าเราค่อนข้างที่จะแบบกังวลอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้ว ว่าหลานม่าเนี่ยมันมันดีเว้ยมันดีในบ้านเรานะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับหนังหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันทั้งหมด แปดสิบห้า เรื่องจาก แปดสิบห้า ประเทศอะนะครับผมก็ไปไล่ดูบางเรื่องมีโอกาสได้ดูก็แบบโอ้โหมันค่อนข้างเข้มข้น คือหลานม่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเหมือน pure ดราม่าเล่าถึงครอบครัวความสัมพันธ์ หลานกับอาม่าระยะห่างตรงนี้นะครับ และก็เล่นกับ culture ทางฝั่งเอเชียค่อนข้างหนักและค่อนข้างเยอะไอ้ position ตรงนี้เนี่ยผมก็เราเชียร์ไว้แต่มันจะสู้เขาได้ไหมนั่นคือคำถามสำหรับผมเองนะ หลานม่าเนี่ยได้เข้าไปเป็นหนึ่งใน สิบห้า เรื่อง มันก็ไปไกลมากพอแล้วล่ะ มันก็ไปไกลมากพอนะครับที่จะทำให้คนไทยนั้นรู้สึกว่าหนังไทยมีกลิ่นอยู่ หนังไทยไม่กระจอกมาซะทีเดียวอะ